บริการดีมากเลยค่ะ ถูกใจมาก แล้วก็ไปก็รู้สึกว่าอบอุ่นเหมือนแบบเหมือนพี่เหมือนน้องเลย เวลาเข้าไปในร้านรู้สึกว่า take care ดูแลดีมาก จนไม่รู้จะพูดคำว่าอะไรค่ะ
วันนี้ครับผมจะเอาเจ้า E280 คันนี้ไปส่งที่ชลบุรี ลูกค้าดูไลฟ์สดมานะครับ แล้วก็ตัดสินใจรีบมาดูรถทันที ลูกค้าบอกว่ารถสวยมากๆครับ ก็เลยจองมา 80,000 นะฮะ เดี๋ยวผมเนี่ยถือโอกาสขับไปเลยแล้วกัน เหมือนเป็นการลองรถเช็คความเรียบร้อยให้กับคุณลูกค้าด้วยนะครับ มาครับเดี๋ยวเราออกเดินทางได้ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมไปแวะซื้อที่ติดโทรศัพท์มือถือให้ลูกค้าด้วยเนาะจะได้เอาไว้ใช้งานไปตากล้องขึ้นรถ
คิดถึงรถมือสอง คิดถึงวิสารออโต้คาร์ คิดถึงรถมือสอง คิดถึงวิสารออโต้คาร์
เดี๋ยวตอนนี้เราใกล้ถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับ ตอนนี้ผมอยู่หน้าบ้านของลูกค้านะครับนำเบนซ์ E280 ซึ่งลูกค้านะครับดูไลฟ์มา แล้วก็ใช้คำว่า โทรเข้ามาเลยตอนที่ผมไลฟ์อยู่ แล้วก็รีบมาดูรถ และวันนี้ผมนำรถมาส่งแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตสัมภาษณ์ลูกค้านะครับ สวัสดีครับ พี่วัฒนาครับ เชิญเข้ามาในกล้องหน่อยครับพี่เบนซ์ E280 สีดำเป็นไงบ้างครับพี่วัฒนาสวยไหมรถสวยไหม
สวยค่ะ ถูกใจค่ะ <chuckles>
ทีนี้ก็ไปเที่ยวแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นเสี่ยแล้ว
อ๋อ ก็ ไม่รู้จะพูดยังไงคะเนี่ย <chuckles>
ก็ต้องคอยไม่รับสายเพื่อนให้ดีๆนะครับ เดี๋ยวเพื่อนยืมตังค์เขาเห็นแล้วขับเบนซ์แล้วนะพี่นะ
อ๋อ ค่ะ ๆ จ้ะ
อยากให้พี่วัฒนาบอกความในใจหน่อยว่ารู้สึกยังไงบ้างกับวิสารออโต้คาร์นะครับ สวยถูกใจไหมการบริการเป็นอย่างไร เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ
การบริการดีมากเลยค่ะ ถูกใจมาก แล้วก็ไปก็รู้สึกว่าอบอุ่นเหมือนแบบเหมือนพี่เหมือนน้องเลย เวลาเข้าไปในร้านรู้สึกว่า take care ดูแลดีมาก จนไม่รู้จะพูดคำว่าอะไรค่ะ แต่ จ้ะ
ขอบคุณมากครับพี่ก็
จ้ะ
ขออนุญาตฝากติดตามไลฟ์ต่อไปด้วย
จ้ะ
ก็เมื่อวานผมไลฟ์พี่เขาบอกพี่เขาก็ดูนะ
ได้ค่ะ จ้ะ
<laughs> พี่เขาก็ดูไลฟ์อยู่นะเมื่อวาน แล้วก็นี่เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงนะครับนี่ อันนี้ผมเอามาฝากลูกค้าที่ผมบอกว่า อันนี้มันเป็นสิ่งหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่ใครก็ต้องใช้นะครับ เป็นที่ติดโทรศัพท์ในรถยนต์นะครับ
ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะจ้ะ
ให้พี่ไว้ใช้งานนะครับ แล้วก็ ถ้าสงสัยว่าพี่เขาทำอะไรทำไมถึงซื้อรถเบนซ์ขอผลิตภัณฑ์หน่อยครับ ขอผลิตภัณฑ์ครับ อันนี้เป็นไอศกรีมนะครับเดี๋ยวขออนุญาตไปถ่ายใกล้ๆนะตากล้องไอศกรีมนะครับ ขอขอบคุณพี่วัฒนามากนะครับ ที่ไว้วางใจวิสารออโต้คาร์ของเรา แล้วก็ฝากติดตามไลฟ์ผมต่อด้วย
ค่ะ อ๋อ ยังไงก็ติดตามอยู่แล้วค่ะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ
ใช่ ถึงจะไม่ได้ซื้อคันต่อไปแต่อย่างน้อยเข้ามาพูดมาคุยกันก็ยังดี ก็ขอขอบคุณพี่วัฒนามากนะครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านนะ ก็ถ้าใครอยากได้รับการบริการดีๆนะครับ อยากได้รถสวยๆก็ คิดถึงรถคิดถึงวิสารออโต้คาร์นะครับ วิสารออโต้คาร์ซื่อสัตย์จริงใจไม่ทิ้งรถ เดี๋ยววันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนครับ แล้วคุณอยู่กับผมปาวิสารออโต้คาร์ครับ สวัสดีครับ